สวัสดีครับน้องโอ วันนี้วันเกิดน้องโอใช่ไหม เจ็ดพฤศจิกา พี่จำได้ สุขสันต์วันเกิดนะ วันนี้พี่ก็ไม่ได้มาอวยพรแค่คนเดียว <laughs> พี่เชิญแขกพิเศษมาด้วย อยากรู้ไหมว่าใคร ไอซ์ ศรัณยู นี่พี่ทำงานนี้เพื่อน้องเลยเนี่ย จัดเตรียมมาตั้งนาน เอาล่ะ พี่ไอซ์ครับ มาอวยพรให้น้องโอผมหน่อย มีอะไรจะอวยพรหรือเปล่าครับ อ่ะเชิญเลยเชิญเลย
ขอให้ความรักของบ่าวสาว มีแต่ความหายนะ
อ้าว
ขอให้พบเจอแต่ความวิบัติ ไม่มีความสุขใดๆทั้งสิ้นในชีวิต ขอให้ชีวิตคู่ของพวกแกพังทลาย เหมือนที่พวกแกทำไว้กับฉัน ไป ไป
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉัน แต่เขากำลังจีบมันไป จะยอมรับรับอะไรใครอยากจะทรมานหลับตาลงที่ไรก็เจอภาพของเธอที่กอดกับฉัน จากคนคนนี้เปลี่ยนเป็นคนนั้นถามว่าใครจะเก็บอาการไม่ให้ฉันผ่านก็ยากไป อย่ามาถามทำไมว่าไม่ทนทำไมใช่คนที่เสียใจ
เออเรื่องนี้พี่ไม่รู้เรื่องนะ
किसी के आने से साथी। हेलो यार, भाई साहब हमने बड़ा टाइम बात किया यार। अच्छा। अभी सुना।